สวัสดีครับ วันนี้มา ทดสอบรีวิวการใช้งานชุดตู้ลำโพงราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ตู้สองใบนะครับ สิบ นิ้วพร้อมขาตั้ง power amp นะครับ แปดร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการ ต่อบลูทูธก่อนนะครับ นี่ครับอันดับแรกเลยครับ กดปุ่มนะครับ สวิตช์แช่ไว้นะครับ ไฟติดสีแดงนะครับ สัญญาณขึ้นบลูทูธนะครับ เครื่องรับโทรศัพท์เราก็ connect บลูทูธนะครับ เปิด YouTube ขึ้นมาเลยครับ เปิด YouTube ขึ้นมาเลย ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ เปิดเพลงครับ นี่มาแล้ว นะครับ สัญญาณไฟสีแดงติดนะครับ นี่เครื่องเล่นบลูทูธก็เล่นไปนะครับ อันนี้เป็น Master อาร์ แอล นะครับลำโพงซ้ายขวานะครับ นี่ อ่าผม เปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ ขึ้นมาครับ ฟังสัญญาณเสียงฝั่ง ซ้ายก่อนนะครับ นี่ครับ นะครับ ซ้ายขวาครับ นะครับ ซ้ายขวาพร้อมกันครับ
อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกฉัน คืนนั้นจำได้ไหม
นะครับเพียงพอสำหรับการใช้งานร้องคาราโอเกะนะครับ ง่ายๆนะครับ power mix หนึ่งตัว ตู้ลำโพงสองใบนะครับ หนึ่ง สอง มีขาตั้งให้ด้วยนะ พร้อมสายนะครับ ที่เป็นแบบ Speakon นะครับ นะครับ ต่อแบบ Speakon ข้างหลังเลยนะครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับ ข้างหลังก็เสียบสายปั๊บนะครับ นี่ สองเส้นนะฮะ เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ ไปไหนติดท้ายรถได้นะครับ กับ power amp ชุดมินิคาราโอเกะนะครับ ราคาไม่ถึงหมื่นนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แจ้งไปมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้มันแตกนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ไม่เป็นไรนะครับ
ครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อ สักหมื่นหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำ จำถ้อยคำฝากฝัง
Power Amp มี อี คิว ในตัวนะครับ นะครับ มี Pre อี คิว แล้วก็มี Digital Effect นะครับ เสียง Effect เนี่ย Effect แท้นะครับ เดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ขอบพระคุณการต้อนรับเป็นอย่างดีจากทีมงานท่านเจ้าภาพด้วยนะคะ ขอบคุณกับข้าวอร่อยๆจากทีมงานแม่ครัวสาวสวยด้วยนะคะ เหมือนบทเพลงหวานซึ้ง